สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ครูอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อนะครับ จะมาแนะนำโปรแกรมช่วยสอนออนไลน์ง่ายสุดๆ ชื่อว่า Classpoint นะครับ โปรแกรมนี้จะใช้งานง่ายอย่างไร มีวิธีการติดตั้งโปรแกรมอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มติดตั้งโปรแกรมกันครับ อันดับแรกเลยให้ทำการเปิด Google ขึ้นมาแบบนี้ครับ จากนั้นในช่องค้นหานะครับ ให้คลิกลงไปแล้วก็พิมพ์คำว่า Classpoint ลงไปนะครับ C L A S S นะครับ P O I N T นะครับ แล้วก็ค้นหาได้เลยครับ เมื่อทำการค้นหาเสร็จนะครับ จะพาเรามาที่หน้าต่างนี้นะครับ ลิงก์แรกนะครับ classpoint dot app นะครับ จะเป็นลิงก์สำหรับนะครับนักเรียนนะครับ เข้าไปกรอกโค้ดนะครับ เพื่อจะมาจอยกับคุณครู ส่วนลิงก์ที่สองนะครับ จะเป็นลิงก์สำหรับเราจะเข้าไปดาวน์โหลด แล้วก็ติดตั้งโปรแกรมกันก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นให้คลิกที่ลิงก์ที่สองนี้ก่อนเลยครับ คลิกเลย หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ ก็จะพาเรามาที่หน้าจอนี้เลยนะครับ classpoint dot io นะครับ จากนั้นจะเห็นปุ่ม free download อยู่ตรงนี้นะครับ หรือด้านบนก็ได้นะครับ ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ทำการคลิก free download ครับ เพื่อจะทำการติดตั้งโปรแกรมนะครับ พอเราคลิกเสร็จนะครับ จะพาเรามาที่หน้านี้นะครับ ดาวน์โหลดนะครับ Classpoint for free โดยเราจะต้องกรอกข้อมูล สาม ช่องนี้ก่อน ช่องแรกนะครับก็คือกรอกชื่อของเราลงไปนะครับ your name นะครับ ผมก็จะใส่เป็นอภิวัฒน์ วงศ์กัณหานะครับ ช่องที่สอง your email นะครับ เราก็กรอกอีเมลนะครับของเราลงไปนะครับ ผมก็จะเป็นกรอก Gmail นะครับที่เราใช้งานประจำ ช่องที่สามนะครับก็ organization ก็เป็นองค์กรหรือหน่วยงานหรือชื่อโรงเรียนก็ได้ครับ แล้วก็กรอกลงไป เมื่อกรอกครบทั้ง สาม ช่องแล้วนะครับ ให้กดปุ่ม download now นะครับ คลิกลงไปเลยครับ download now พอดาวน์โหลดเสร็จนะครับ โปรแกรมก็จะถามเราว่าจะให้เซฟไฟล์ที่จะทำการติดตั้งนี้ไว้ที่ไหนนะครับ เราก็เลือกตำแหน่งนะครับ ในที่นี้ผมจะเก็บไว้ที่เดสก์ท็อปนะครับ จากนั้นกดปุ่มเซฟได้เลยครับ แล้วรอสักครู่นะครับ เมื่อทำการดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะเห็น Classpoint Setup พร้อมที่จะติดตั้งอยู่ตรงนี้นะครับ หรือเราจะย่อหน้าจอนะครับ ไปดับเบิลคลิกโปรแกรมก็ได้นะครับ ผมจะคลิกตรงนี้เลยนะครับ เพื่อทำการติดตั้งครับ เมื่อทำการคลิกติดตั้งนะครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับคำสั่งแรกคือปุ่ม Run นะครับ ให้เราคลิกไปที่ปุ่ม Run ได้เลยครับ พอคลิกที่ปุ่ม Run จะเห็นหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ และให้เราติ๊กไปตรงช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ I accept ตรงนี้นะครับ คลิกลงไป แล้วก็จะมีคำว่า install นะครับ ให้เราคลิกไปที่ install หนึ่งครั้งครับ จากนั้นนะครับ ถ้ามีคำถามแบบนี้ก็ให้กด yes ไปเลยครับ แล้วรอสักครู่นะครับ ก็จะขึ้น welcome นะครับ ยินดีต้อนรับการติดตั้งโปรแกรม เราก็คลิกไปที่ปุ่ม next ได้เลยครับ หลังจากที่คลิกไปที่ปุ่ม next แป๊บเดียวครับ complete แล้วนะครับ ติดตั้งโปรแกรมนี้เรียบร้อยเราก็กดปุ่ม finish ได้เลยครับ จากนั้นนะครับอาจจะมีการอัปเกรดนะครับโปรแกรมนะครับให้เป็นเวอร์ชั่นล่าสุดนะครับ ตรงนี้เราอาจจะรออัปเกรดนิดหนึ่งก็ได้นะครับ โอเคนะครับ เมื่ออัปเกรดเสร็จนะครับ เราสามารถที่จะเปิด Open PowerPoint นะครับ ตรงนี้ได้เลยนะครับ เราก็คลิก Open นะครับ หรืออยากจะปิดไปก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็มาเปิด PowerPoint ปกติของเราก็ได้นะครับอ่าผมก็จะเปิด PowerPoint ขึ้นมาแบบนี้นะครับ เมื่อทำการเปิดโปรแกรม PowerPoint ขึ้นมานะครับ ให้มาสังเกตเมนูด้านบนนะครับ จะมีเมนูเพิ่มเติมนะครับ Ignore นะครับ Classpoint ตรงนี้ขึ้นมานะครับ เราก็คลิกเข้าไปแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับในการใช้งานครั้งแรกเราจะต้องทำการ sign in ก่อนนะครับ เราก็คลิกไปที่ sign in นะครับ เมื่อเปิดหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ กรณีที่เรายังไม่เคยสมัครใช้งานเลยนะครับ เราก็จะต้องมาทำการ sign up ก่อนนะครับ คลิกไปที่ sign up ตรงนี้ครับ จากนั้นก็กรอกข้อมูลของเราลงไปครับ first name นะครับ ใส่รายละเอียดของเราลงไปนะครับ ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ ผมก็จะกรอกข้อมูลลงไปนะครับ แล้วก็องค์กรนะครับ หน่วยงานนะครับ ใส่เป็นชื่อโรงเรียนของเราก็ได้นะครับ จากนั้น select ตรงนี้นะครับ เลือกว่าเราสอนอยู่ระดับชั้นไหนนะครับ เค หนึ่ง ถึง เค สิบสอง นะครับ หรือว่า High นะครับ ผมจะเลือกเป็น High Education นะครับ Country นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็เลือกประเทศนะครับ ของเราก็คงเลือกเป็นประเทศไทยนะครับ ก็เลื่อนลงไปนะครับ A ถึง Z นะครับ ตัว T ก็จะอยู่ล่างๆนิดนึง Thailand นะครับ คลิกไปที่ Thailand จากนั้นก็กดปุ่ม Next ได้เลยครับ พอ next เสร็จนะครับ ก็เลือก work email นะครับ ก็อีเมลที่เราต้องการจะใช้งานคืออีเมลอะไรนะครับ ผมก็จะกำหนดอีเมลลงไปนะครับ แล้วก็สร้างรหัสผ่านครับ หลังจากกำหนดนะครับชื่ออีเมลและรหัสผ่านเรียบร้อยก็กดปุ่ม next ต่อครับ เสร็จแล้วนะครับเขาจะส่งนะครับรหัส หก หลักนะครับ ไปที่อีเมลของเรานะครับ เพื่อให้เราไปยืนยันนะครับ ผมก็จะเปิดอีเมลขึ้นมานะครับผมก็จะไปที่อีเมลนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็เข้าไปที่นะครับอีเมลที่เราได้รับนะครับ พร้อมกับนะครับผมจะใช้วิธีการ Copy เลยนะครับ Ctrl C นะครับเพื่อจะมาทำการลงทะเบียนนะครับ แล้วก็นะครับวางโค้ดลงไปตามนี้ จากนั้นกดปุ่ม next ครับ พอ next เสร็จนะครับก็ congratulation เรียบร้อยนะครับ พร้อมที่จะใช้งานนะครับ เราก็ sign in ได้เลยครับทีนี้นะครับอ่าเสร็จแล้วก็จะมี watch the video นะครับ tutorial นะครับ หมายความว่าให้เราดูตัวอย่างการใช้งานนะครับ ถ้าเราไม่อยากดู หรือไม่ต้องการให้เปิดหน้าต่างนี้ขึ้นมาอีก เราก็ติ๊กลงไปตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ปิดลงไปนะครับ จากนั้นนะครับจะเห็นว่านะครับหลังจากที่เรา sign in เข้ามาเรียบร้อยนะครับ เราจะเห็นเมนูต่างๆนะครับของ Classpoint นะครับ เยอะแยะเลยนะครับ เดี๋ยวในคลิปต่อไปเราจะมาแนะนำวิธีการใช้งานนะครับ ว่ามันใช้งานยังไงนะครับ ในคลิปนี้ก็เป็นการแนะนำการสมัครนะครับ หรือว่าการติดตั้งโปรแกรมแค่นั้นก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ